ต้อนรับนะครับเข้าสู่ channel ทูเจ ฟาร์มนะครับมื้อนี้นะครับ จะพามาชมนะครับ เดี๋ยวพามาฟังราคาควายแต่ว่า อ่าก่อนที่จะมาฟังราคาที่มาชมนะครับเขาจะผสมซะก่อนนะครับ นี่นะครับ มาหอดก็พร้อมผสมเลยนะครับ นี่นะครับ คุณหมอมาพร้อมแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวพาชมอ้อมๆตัวนะครับตัวครับ เป็นควายแม่สาวนะครับขึ้นเทื่อแรกผสมครั้งแรกเลยนะครับ นี่นะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวถาคุณหมอนะครับ จับ จัดเตรียมน้ำเชื้อก่อนนะครับ คุณหมอก็อยู่หน้าบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้
หาก่อน
แข็งเติมนะครับให้โดรเจน
แป๊บนึงแป๊บนึงหา
หายากนะครับหาค่อนข้างยากเนี่ยเตรียมน้ำเชื้อนะครับ วัดอุณหภูมิน้ำ ตัวนี้ใช้น้ำธรรมดาบ่ตัวหรือน้ำอุ่น
น้ำอุ่นครับสามสิบเจ็ดองศา
โอ้น้ำ สามสิบเจ็ดองศานะครับ ต้องได้อุณหภูมิเป๊ะๆนะครับ อ่านะครับเก่าเจริญ อ่ามีใบพร้อมนะครับอ่านี่นะครับ ใบใหญ่เติมนะครับ อ่านะครับ
จ่ายเงินหรือบ่จิม
ผสม อ่าใจแล้วใจแล้ว อ่านะครับ
เรียบร้อยครับเชื้อลงแล้วครับ
เรียบร้อยนะครับ ละลายครับละลาย
ว่ามัน
เดี๋ยวรอบรรจุใส่ปืนเนาะวันนี้
อืมห้าสิบวิ
ได้ปะ
ตัดขวนออก ครับบรรจุเข้าปืน อ่าเรียบร้อยป่ะบัดนี้
ครับผม
อ่าเรียบร้อยครับคุณหมอบรรจุเรียบร้อยนะครับอันนี้ล่อ ตรวจล่อสอดปืนนะบัดนี้ สมกันให้เบิ่งเลยนะครับสดๆเลยนะครับ สมแล้วเปิดราคาเลยนะครับสำหรับกล้วยแม่นี่นะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาถาเบิ่งตอนสมแล้วแล้วค่อยมาเปิดราคามาฟังราคานะครับอ่าคุณหมอไปแล้วนะครับ ผสมจริง จัดไปครับเก่าเจริญครับ
ได้แล้วได้แล้ว
กำลังสีได้ทีนะครับ
ลูกเอาเต่าได้ลูกเอ้ย
อ่า ดันบบาดนี้ อ่านะครับดัน เรียบร้อย อ่านะครับเรียบร้อยนะครับ
ยอด
แม่สาวผสมครั้งแรกก้าวเจริญนะครับ
บ่ได้ผูก
นี่นะครับ เดี๋ยวเราสิมาคอยฟังราคานะครับคอยมาชม หลังคลิปนะครับหลังจากการผสมนะครับอ่าเดี๋ยวให้เพิ่นแก่เสือกซะก่อนนะครับ
เวลาจะเอาไปนอก
อ่านะครับเดี๋ยวจะพามาชมทางนอกกันนะครับเดี๋ยวผมมาฟังราคาค่าตัวนะครับหลังจากที่ผสมสดๆหมาดๆนะครับนี่นะครับ ครับของจริงเก่าเจริญนะครับอ่าเดี๋ยวมาชมข้างนอกกันเลยนะครับ อ่านี่นะครับออกมาจากคอกแล้วนะครับ หลังจากผสมได้เรียบร้อย
โซ่ก่อน
นะครับ พาชมต้นโตนะครับขิงเครื่องนะครับ อ่าหลอดหลอด <laughs> เดี๋ยวให้เพื่อนเขียนหลอดเขียนวันที่ผสมกัน นี่นะครับหลอดนะครับ เดี๋ยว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 
นี่
นี่นะครับชื่อหลอด เห็นบ่
เอาเห็นเห็นน้องแล้วบัด
อ่าเห็นน้อง
เออเอาไทยเอาจังสีกินจังงาม
อ่านะครับผสมเสร็จหมาดๆนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวสิมาเปิดมาฟังราคาครูเอื่อยน้องนะครับ
แม่จัดการ ตัวนี้เปิดไปสองหมื่นเจ็ดตัวนี้กัน
อ่า อ่าเดี๋ยวเอาตัวเอื่อยก่อนนะครับนี่นะครับ ตัวเอื่อยนะครับผสมเรียบร้อยหมาดๆนะครับเก่าเจริญนะครับ นี่นะครับส่วนสูง ส่วนสูงนี่ อันร้อยร้อยยี่สิบเก้าเนาะเออร้อยยี่สิบเก้านะครับส่วนสูง
สามเหรอ
ตัวนี้แม่ควายดั้งเดิมนี่เป็นท่ายาดตัวใด
อันนี้ ถ้าถ้าอยากจะเอาเนี่ยครับ
ทายาทดาวเหนือนะครับ ทายาทเดิมเพิ่นเด้อตัวนี้ครับทายาทดาวเหนือ
แต่หน่อย
นะครับมาแต่หน่อยนะครับตัวนี้เป็นควายควายเขาเลี้ยงเอาเองบ่ตัวนี้ตัวนี้ควายเลี้ยงเอาเองนะครับนี่นะครับ
ซื้อมาแต่หน่อย
ซื้อมาแต่หน่อยนี่ครับเพิ่นมักเลี้ยงควายนะครับผู้นี้ก็ได้ เลยเอามาไว้คอกมาให้คุณหมอผสมให้นะครับ นี่นะครับหน้าตานะครับอายุประมาณเท่าไหร่
ถึงเลย สองปีไปปลายครับ
อายุประมาณสองปีปลายๆผสมครั้งแรก นี่นะครับ
ปล่อยแม่สาว
ควายแม่สาวผสมครั้งแรกนะครับเก่าเจริญฟาร์มอ่ะเดี๋ยว บ่เว้าไร อ่าเว้าเรื่องราคาเลย เปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้เจ็ดสิบเจ็ดครับ
เปิดไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับผสม
ต่อกล้องได้นิดหน่อยครับ
สามารถต่อรองได้นะครับ ผสมใหม่ๆหมาดๆเลยนะครับ นี่เปิดราคาไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ อ่าดูเอาเลยนะครับ แข้งขานะครับ คอคือนะครับเก้าเจริญ
ถือโซ่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลอดไปก่อนเดี๋ยวหลอดมันสิหาย นี่นะครับ
เอานี่
อ่าเดี๋ยวถือถือถือใบครับอันนี้ไว้นะ
เออนี่ก็ถือเลย
เออถือถือใบเออเดี๋ยวสีไทย
เอา
อ่านะครับ
หายเลย
นี่นะครับ เดี๋ยว หัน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 มาทางนี้ก่อนอ่านะครับนี่เดี๋ยวเห็ดปกคลิปนะครับ นี่นะครับ เอาเห็นหน้าเจ้าของแล้วเนี่ยอ่าครับเก้าเจริญ
ตายไปเบียกข้างในที่หลัง
แต่ฟ้องกับคนรอๆเนี่ยนะครับ
อ่าเรียบร้อยนะครับ เก้าเจริญนะครับ เปิดราคาไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ สามารถต่อรองได้นะครับ เดี๋ยวขอเบอร์เจ้าของควายถ่ายคลิปนะครับอ่านะครับ เดี๋ยว
ตัดไป
ตัวนี้เปิดราคาเรียบร้อยแล้วอ่ะเอาตัวที่สองนะครับเพิ่นเอามาฝากอีกนะครับน้อง
ของแถมครับ
อ่าของแถม
ของแถม
<laughs> ของแถมได้คลิปเอาน้องขึ้นมามาดิ
อ่า
ไปขอบขอบ
น้องนี่เอาเข้าไปรถ
อ่าเดี๋ยวเอา
น้องนี่สูงร้อยยี่สิบบวกครับ
อ่าน้องสูงร้อยยี่สิบบวกนะครับ
เอาเดือนครับ
แต่ว่ามีสำนี
อ่ามีมีตำหนิที่ที่หางเนาะ
หางดอกครับ
อ่าหางดอกนะครับ
กล้วยผู้น้อยครับ ของแถมตัวนี้ครับ
ตัวนี้ของแถมนะครับไว้เก้าเดือนเก้าเดือนนะครับ หน้าตานี่ครับหน้าตาดีนะครับ
สวย
หัว แข้งขาก็ดีนะครับน้องเพิ่นนะครับคิดแต่ว่า
ที่หางเงาอยู่
มีตำหนิที่หางดอก
หางดอกครับ
นี่นะครับ วันได้สนตะไคร้นะครับน้องเพิ่นก็ได้นี่นะครับ
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่นะครับแข้งขาใหญ่นี่นะครับ เพศผู้นะครับ เพศผู้ราคาเปิดเลยเท่าไหร่
สองแปด
เปิด สองหมื่นแปดพันบาทเสียแม็ก
อ่าสองหมื่นแปด สองหมื่นแปดพันบาทนะครับเจ้าของควายนะครับเปิดราคาไว้สองหมื่นแปดพันบาทควาย
สูงร้อยยี่สิบกว่า
ควายผู้น้อย สูงร้อยยี่สิบกว่าแม่นบ่
เกือบร้อยสามสิบเกือบสูงความตัวแม่น
นี่
ขาใหญ่เล็บใหญ่
เออขาเบิ่งแนวพุ่น
อ่านะครับนี่ครับแข้งขา นี่นะครับ
มีสำนียะแต่หางดอกอย่างเดียว
เปิดสองหมื่นแปดนี่ต่อรองได้อยู่บ่
ต่อได้น้อยๆนี่แหละครับ
อ่าเปิดสองหมื่นแปดต่อรองได้น้อยๆนะครับเดี๋ยวขอเบอร์เจ้าของควายไว้ก่อนเบอร์โทร
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
แปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งสอง
หนึ่งหกแปดหกครับ
หนึ่งหกแปดหกนะครับอ่านะครับชื่อว่าพี่พี่พี่แม็กเออพี่แม็กนะครับอ่าพี่กัดคอกนะครับก็ตั้งอยู่บ้านไม้เจริญนะครับตำบลนาสมัยอำเภอตะการพืชผลนะครับ
ไปอีกแล้ว
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ อยากจะมาชมตัวจริงนะครับ เขามาดูได้นะครับ แล้วก็อยากอยากต่อรองหรืออยากเงี้ยก็ ติดต่อไปตามเบอร์โทรนะครับ ที่ผมขอไว้นะครับงัวควาย อ่านะครับพึ่งผสมของเพิ่นนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับกับพามาชมพามาฟังราคานะครับควายแม่พึ่งผสมกับ อ่าควายผู้น้อยนะครับ อายุไว้เก้าเดือนนะครับก็ลองไปคิดดูนะครับ ว่าราคาเพิ่นเปิดไว้ห้องไว้สมเงินสมราคาบ่นะครับถ้าสนใจก็จังโทรมาต่อเพิ่นเอานะครับอ่าสำหรับ อี พี นี้ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ